เท่าไหร่
สิบบาท
สิบบาทร้อนไหมวันนี้
ร้อนนะคะ
ร้อนมากเนาะ
ค่ะ
งี้ต้องกินไอติมเนาะใส่โคนใส่โคน
โคนไหน สิบนะอะไรสิบห้า
เอาสิบบาทเอาสิบบาทเอาอันเนี้ยตัวเนี้ยชอบตัวเนี้ย ได้กลับบ้านบ้างไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
ไม่กลับเลย
ไม่กลับเลย
กลัวโควิดไม่กลับเลย
ค่ะ
เอ้ยขายของรวยแย่เลย ใช่ไหม
ขายไอติมนม
ฮะ อะไรนะ ขอถ่ายรูปได้ไหม ขอถ่ายคนสวยหน่อยอะไรนะสิบบาท
สิบบาท
สิบบาทอร่อยแท้ ใช่จีบแม่ค้าแม่ค้าสวยเลยใครไม่จีบ มาดักมาดักกินทุกวันเลย <laughs> ขายดีไหมวันเนี้ย
ขายดีค่ะ
อ๋อขายหมดกี่ถังวันเนี้ย
อ๋อขายหมดแล้วพี่ขายหมดแล้วเนี่ยแต่ที่จะไม่หมด
หมดไหม ไม่ อ๋อ จ้าขายเลยจ้าโชคดีนะจ้า
จ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ถ่ายรูปคนสวยหน่อย ได้หนึ่งโครน โชคดีครับ
ค่ะ